สยองกรุงเทพมหานครฆ่าหันศพสาวผมแดงแยกชิ้นส่วน 14 ชิ้นซุกไว้ในกระสอบปุ๋ยทิ้งในป่าโดยระบุเป็นสาวชาวเอเชียผิวขาวอายุประมาณ 20-30 ปีเร่งหาท่อนแขนขวา เชื่อว่ายังมีตำหนินั่นคือรอยสักทำให้เชื่อมโยงกับตัวผู้ตายได้ ขณะที่นิติเวชวิทยาเร่งตรวจอัตลักษณ์บุคคล ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้มีการกำชับเร่งคลี่คลายคดีนี้ด้วยเพราะว่าเป็นเหตุสะเทือนขวัญโดยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลชี้ว่าศพนั้นถูกทุบหัวด้วยกัน5แผลเผยมือหั่นศพมีความชำนาญ นี่คือเรื่องราวจากผู้สื่อข่าวที่มีการรายงานเมื่อเวลา 23 นาฬิกาของวันที่ 22 มิถุนายนในปี 2565 พันตำรวจโทสุวิมลมั่นใจรองผู้กำกับการสอบสวนสน.มีนบุรีในขณะนั้นได้รับแจ้งเหตุพบศพหญิงสาวถูกฆ่าหันศพแยกชิ้นส่วนใส่กระสอบปุ๋ยโยนทิ้งอยู่ในป่าซอยสามวาตรงข้ามโรงงานที่นอนดาริ่งแขวงบางชันเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครจึงรุดไปตรวจสอบพร้อมกับแพทย์เวร เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานตำรวจฝ่ายสืบสวนเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึงและมูลนิธิร่มไทร ที่เกิดเหตุบริเวณข้างทาง มีป่ารก พบกระเป๋าเป้สีดำวางอยู่ ด้านในมีถุงขยะสีดำอีก2ชั้น ภายในพบผ้าขนหนูพันไว้อีกรอบ พบกับศีรษะมนุษย์ ผมยาวสีแดงหยักศก ใบหน้าผิดรูป กระโหลกช่วงหน้า ยุบ และมีบาดแผลคล้ายกับถูกเฉือนที่คอ ใกล้กันนั้นพบกระสอบปุ๋ยอีก2ใบ ภายในมีถุงดำ3ชั้นบรรจุด้วยท่อนลำตัว มีหน้าอกและอวัยวะเพศของผู้หญิง จากนั้นตรวจสอบกระสอบปุ๋ยสีฟ้าภายในมีต้นขา2ข้างและถุงดำอีกถุงมีผ้าขนหนูสีดำ1ผืนเสื้อชั้นในสีดำ1ตัวมีร่องรอยฉีกขาด เสื้อคลุมแขนยาวมีฮู้ดสีแดงเสื้อยืดแขนสั้นคอกลมสีแดงเสื้อทั้งสองตัวยี่ห้อฮาร่า โดยยีนนั้นมีร่องรอยของการถูกกรีดด้วยของมีคม พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติในณขณะนั้นเปิดเผยว่าหลังเกิดเหตุทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่เพื่อคลี่คลายคดีรวมทั้งเก็บหลักฐานทั้งในและที่เกิดเหตุรวมไปถึงกล้องวงจรปิด คดีนี้เป็นคดีอุกฉกรรจ์และสะเทือนขวัญคนกรุงเทพมหานคร รวมไปถึงคนไทยทั้งประเทศที่มีการได้รับการรายงานว่าให้พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในณขณะนั้นโดยมีการกำชับให้ดำเนินการสอบสวนและรวมไปถึงการรวบรวมพยานหลักฐานอย่างตรงไปตรงมา ตำรวจของกองบังคับการตำรวจนครบาล 3 พร้อมกับฝ่ายสืบสวนสอบสวนของสน.มีนบุรีก็ได้ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยซึ่งเป็นแฟนของผู้เสียชีวิตมาสอบสวนนั่นเองซึ่งนายธนกฤษได้รับสารภาพว่าตนเองนั่นเองเป็นคนลงมือก่อเหตุจริงโดยใช้ผ้าคลุมหัวแล้วทุบจนเสียชีวิต ก่อนจะหั่นร่างแยกชิ้นส่วนและนำไปทิ้งที่บริเวณดังกล่าว โดยในตอนนั้นแฟนเพจ Facebook โคตรห้าว V4 ได้มีการโพสต์รูปและข้อความระบุว่าตั้งแต่เคยตามข่าวเรื่องฆ่ากันตายมานี่ เราเพิ่งเห็นไอ้วุฒินี่แหละที่มันแทบจะไม่รู้สึกสลดอะไรเลยหลังจากก่อเหตุมันยังโพสต์ทุกวันทุกเวลาเช็คอินอยู่ที่นั่นอยู่ที่นี่ตลอดและยังไปกินไปเที่ยวและแชทคุยกับผู้หญิงเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเรานั่งไล่อ่านที่มันโพสต์คือแบบว่าเฮ้ย เพิ่งฆ่าหันศพมานะไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ และที่พีคกว่านั้นก็คือฆ่าเองแต่ดันแชร์ข่าวมาว่าเดี๋ยวนี้คนเราน่ากลัวฆ่ากันตายทุกวันใจคอทำด้วยอะไรเรากลัวบอกเลยถ้าเราต้องอยู่ใกล้กับคนอย่างนี้ ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละโพสต์ไม่สลดและยังคงใช้ชีวิตปกติในความสุข ใครจะไปรู้ว่าไอ้คนที่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวไก่ข้างโต๊ะกันหรืออาจจะเดินสวนกันที่ใดที่หนึ่ง อาจจะเป็นฆาตกรฆ่าหันศพแค่คิดก็หลอนแล้วถ้าคนแบบนี้คนเลือดเย็นแบบนี้ยังคงอยู่ร่วมกันกับสังคมแบบเราจะอยู่ได้จริงๆเหรอ